ละครเวทีก่อนสิ
เพิ่งเพิ่งเอาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่เป็นไงเอ่ยนอนไม่พอ
พูดก่อน
ครับผมเพลงนอนไม่พอครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นที่ Skullcandy วันนี้เป็นที่แรกเลยด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเองด้วยครับแล้วก็เขียนไว้นานมากๆแล้วยังไงฝากฟังด้วยนะครับผม
เป็นประสบการณ์เราเหรอคิดแบบนอนไม่พออย่างแค่นอนไม่พอเหรอ
นอนพอเออเป็นช่วงเป็นช่วงที่งานรุ่งเหรอช่วงนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับตอนผมเขียนเพลงนี้เนี่ยผมพยายามจะหา มุมความรักรอบนี้เป็นความรักเลยพี่หนุ่มคือพยายามอยากจะหาความรักที่เราแบบรู้สึกว่าเราทุ่มเทสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทกับความรักเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีให้ผมเห็นเท่าไหร่ผมมีแค่ตอนที่ผมเรียนมัธยมแค่นั้นเองอ่ะ
ได้คะแนนละ
อ่า
ก็เลยพยายามก็ไปนึกขึ้นได้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะเราพยายามอยากจะดูดีมากๆเพื่อผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็แบบชวนเขาคุยทั้งคืนอ่ะตื่นมาก็นอนไม่
อ่า
ตอนนอนไม่
พอ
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 ใช่ก็เลยเป็นอันนี้
ก็เลยที่มาเป็นเพลงนี้
ใช้ใช้ระยะเวลาในการแต่งนานไหม
จริงๆเพลงนี้เขียนไว้ตั้งแต่ประมาณอายุประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับใช่แล้วก็ทุกๆคนน่ะได้ฟังกันหมดแล้วทั้งค่ายเลยดีกว่าใช่ครับซึ่งมันมีหลายเวอร์ชั่นมากประมาณสามเวอร์ชั่นได้อะไรเงี้ยครับก็ออกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้ที่ทุกคนได้ฟังกันได้ได้พี่แกงส้มมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
เวอร์ชันนี้ยากไหมในการทำดนตรีใส่เข้ามาในเนื้อเพลงที่เราแต่งไว้ตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับเพราะว่า เนื้อเพลงเดิมที่ถูกแต่งเอาไว้ครับพอมาเป็นวันนี้บางอันก็ใช้ได้บ้างบางอันก็ใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็เปลี่ยน
บางอันพี่แกงส้มก็อยากให้ปรับด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมีมีบางอันที่เขียนใหม่นะปัจจุบันด้วยครับ
เพลงนี้มันเป็นแนวไหนยังไงดนตรีที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นแนวไหน
เอาจริงๆว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าเพลงผมคือแนวอะไรใช่ครับเพราะว่าเราเราเราก็มีวิธีการทำเพลงแบบมือสมัครเล่นมากๆอะไรเงี้ยครับแต่พี่แกงส้มเคาะมาให้แล้วว่าเพลงนอนไม่พอน่าจะเป็นเอ่อฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ครับ
ดีอ่า
ใช่ครับ
เราคาดหวังกับซิงเกิลนี้ไว้ยังไงบ้าง
ไม่คาดหวังเลยผมคาดหวังว่า เออไหนบอกไม่คาดหวังไง
ต้องคาดหวังสิ
ผมผมคาดหวังเพียงแค่ว่าผมอยากปล่อยมันเพราะว่าจริงๆผมพุ่งตรงว่าตอนแรกผมหมดหวังกับเพลงนี้ไปแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้อะไร
เออ เออ
ฝันที่ไม่เคยฝัน
เงี้ยครับ สุดท้ายก็คือเออมันได้ออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆบางคนอ่ะเขาได้แอบฟังมานิดนิดนิดนึงแล้วครับก็ดีใจที่วันนี้เขาได้ฟังแล้วอะไรเงี้ยครับขอแค่ดูทุกคนได้ฟังก็พอแล้วครับ
แสดงว่าเพลงนี้เราเอามาขายให้กับผู้ใหญ่นานแล้วใช่ไหมว่าแบบอยากอยากทำเพลงนี้เหลือเกิน
ใช่ครับ
แต่มันเพิ่งจะสำเร็จในวันนี้
ก็ณตอนนั้นเพลงก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าวันนี้ด้วยแล้วก็ณวันนั้นเนี่ยครับแนวเพลงแบบนี้มันยังไม่ฮิตมาก
อ่า
ใช่ครับณวันนี้มันฮิตมากๆครับผมก็เลยมีโอกาสได้หยิบออกมาใช้ครับ
จริงๆมีเพลงที่แต่งเก็บไว้อีกเยอะไหมคริส
จริงๆก็มีครับใช่ครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้ตลอดทั้งปีเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไว้ตลอดเลยตั้งแต่แบบเริ่มเริ่มโซตัสแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากลองครับแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงไหนจะใช้ได้บ้างครับ
เออ
คิดอย่างท่อนฮิปฮอปฮิปฮอปเนี่ยร้องยากไหม เป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าที่ร้อง
คำ คำว่าฮิปฮอปสำหรับคิดคือคิดยังไปไม่ถึงนะ
เออ
คือคิดแค่แรปเป็นคิดเข้าใจ beat
เออ
เข้าใจจังหวะเพราะว่าเราตีกลองมาอะไรเงี้ยครับก็เลยแค่รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นครับแต่ว่าเราเราชอบการแรปครับ
อ่ะถามถึงละครเวที
ครับผม
ยังไงบ้างครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยครับต้นต้นเดือนหน้าครับจะเข้าโรงละครเก็บตัวแล้วครับใช่ก็เชื่อว่าคงต้องเรียนใหม่ทุกอย่างเลยครับ
เออ เออ
ตื่นเต้นไหมคะประกบโอ้ยหลาย
ใช่ครับ
ๆ คนเลยที่แบบ
โหย จริงๆก็ผมรู้สึกดีใจมากนะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอะที่แบบมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นพี่กันพี่ตั้มพี่โดแม่นุ้ยอะไรเงี้ยครับทุกคนเขาก็สายละครเวทีกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยถือว่าผมมีโอกาสได้ฝึกฝีมือทางด้านนี้ด้วยครับ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคือเพราะที่ละครเวทีนอกจากร้องแล้วมันต้องแสดงแล้วมันต้องยิ่งใหญ่ระดับระดับรัชดาลัยอ่ะ
อันดับแรกเลยคือผู้ใหญ่สั่งอะไรมาเราต้องทำโดยไม่มีคำถามแหละครับใช่ครับถ้าเขาอยากจะให้เราไปเรียนปูพื้นฐานใหม่กระทั่งการแสดงไปเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยในเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าก็ต้องทำครับ
อ่า
อ่ะเรากดดันไหมแบบว่าประกบกับนักแสดงแบบมือ
โอ้กดดันนั่นน่ะกดดันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีครับใช่ครับก็ไม่เคยอะครับแล้วพี่ๆทุกๆคนก็ระดับแบบเจนวงการเอ่อเจนละครเวทีอยู่แล้วใช่ครับโอ้ยโทษทีครับ
แต่เหมือนเหมือนบัตรหมดแล้ว
บัตรบัตรเออ
เหรอครับ
เหมือนพอพอโปสเตอร์วางออกมาเห็นรูปคริสแฟนคลับฮือฮาแล้วแบบบัตรขายดีมาก
เหมือนบัตรหมดแล้ว
โอ้บัตรขายหมดแล้วด้วยโอ้โห
บัตร รอบรอบ
ผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่เลยครับทุกๆคนครับขอขอบคุณมากสำหรับกำลังใจด้วยครับ
เออ เออ
มันมันจะยิ่งว่าโห อยู่บนความคาดหวังของแฟนๆไหมเพราะว่ามันก็ครั้งแรกของเราด้วยคิด
เออ
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนๆของคริสนะเขาเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นครั้งแรกแล้วเราจะทำอย่างเต็มที่แต่ละครเวทีไม่ได้มีมานานแล้วด้วยครับเราจะมีแฟนๆละครเวทีอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องพยายามทำให้พวกเขายอมรับให้ได้ด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นแนวไหนอะพี่พี่
แนวนี้เป็นแนวตลกเลยครับ
อ่านได้เลย
ใช่เหมือนมีพีไปแล้วด้วยเป็นคอนเสิร์ตเปิดม่านเปิดหน้าม่านใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับ feel ประมาณอย่างนั้นเลยครับใช่ครับ
ก็
ก่อนหน้านี้เห็นเห็นเหมือนว่าได้รับช่อดอกไม้จากพี่เบิร์ด
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่
เป็นเล่าเล่าถึงเหตุการณ์นั้นให้ฟัง
ก็มีโอกาสไปเจอพี่เบิร์ดครั้งแรกครับผมก็ไปซ้อมดนตรีที่บ้านอาจารย์หนึ่งเตรียมตัวถ่ายทำเทปพิเศษของ Golden Song ครับ
อ่าคนที่สอง
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ไปเจอพี่เบิร์ดเราจินตนาการไปเยอะมากว่าเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างโน้นเขาจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เชื่อไหมว่ามันตรงตามที่ผมคิดไว้เกือบทั้งหมดแล้วมันมากเกินไปกว่านั้นอีก คือผมไม่ได้ยินมาเยอะอยู่แล้วว่าพี่เบิร์ดเขา friendly มากเขาคุยง่ายเขาเข้าถึงง่ายเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่น่ารัก
อืม
เราเราจะได้ยินกันแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่พอไปเจอแล้วจริงๆเขายิ่งกว่านั้นจริงๆนะ
อืม
คือผมรู้สึกว่าผมไปเจอเขาอ่ะผมต้องต้องเตรียมตัวไปคือเราต้องซื้อดอกไม้ไปให้เขาไหมต้องเตรียมคำขอบคุณที่มีโอกาสได้ร่วมงานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่เบิร์ดเตรียมเองหมดเลยใช่ครับเตรียมเอ่อดอกไม้มาให้คริสครับแล้วก็ เมื่อประมาณสอง week ที่ผ่านมาครับพี่นกน้อยเรียกคริสขึ้นไปข้างบนใช่ที่ที่ตึกแกรมมี่นะครับเขาเอานาฬิกามาให้
อ๋อ
ด้วยครับเป็นนาฬิกาจากพี่เบิร์ดเลยครับผมเพราะว่าพี่เกลือกับหลายๆคนได้แล้วคริสยังไม่ได้
เออ
อ๋อ
ใช่ครับผมใช่ก็เลยก็เลยเอานาฬิกามาให้คริสด้วยครับโหน่ารักมาก
การร้องเพลงพี่เบิร์ดเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
โอ้โห คือผม หลังจากผมหลังจากเทปนั้น on air ไป ผมก็ไปเจอรุ่นพี่ในวงการบันเทิงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นพี่วิกเกสโนวาหรือนักแสดงในค่ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผมโชคดีมาก ที่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดและผมก็รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ แล้วอะครับ แล้วยิ่งยิ่งยิ่งได้เจอความแบบปรารถนาดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรายิ่งรู้สึกแบบเออเขาเขาเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราด้วยครับ
มันมันเป็นแบบเป็นเกียรติครั้งหนึ่งในชีวิตเราไหมคริสที่แบบว่า
คือเวลาเรากลับเราทำงานอะไรแล้วเรากลับโทรไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สึกกับตัวเองแล้วว่ามันจะเป็นทั้งเกียรติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย ซึ่งพี่เบพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเป็นเรื่องใหญ่ในนั้นที่เรารีบโทรเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลย
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
โอ้โหทำไมไม่ให้พ่อไปดู
เอาแม่
ทำไมวันซ้อมอะทำไมต้องขับรถเองให้พ่อขับให้ก็ได้ เออก็จะมี feel นี้ด้วยครับ ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้คิดงานเยอะงานรุ่งพอสมควรนะหลายคนมองว่าเป็นลูกรักช่องอ่ะช่องดันว่าทุกงานจะต้องมีคริสหมดเออ
ลูกรักคุณบอย
อ๋อเหรอครับ
เออ
อ่าผมเชื่อว่าพี่บอยรักทุกคนครับ พี่บอยรักทุกคนจริง ๆ ใช่ครับ แต่แต่ก็ทุกๆคนชอบเวลาที่เราตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ครับ เราก็จะพยายามตั้งใจต่อไปครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคอนเสิร์ต แอล แอล ด้วย
เออใช่
อ่าใช่
ใช่ครับผมได้ข่าวว่าบัตรโซเอาแล้วด้วยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆมาก เดี๋ยวเจอกันเลยครับ แล้วก็เชื่อว่า moment ต่างๆ ของทุกๆคู่ ทุกคนจะได้รอรอเจออย่างแน่นอนครับ
คิดรู้สึกยังไงบ้างแบบบางคนเขาแบบว่าโอ้คริสเป็นลูกรักเงี้ย
ใช่ไหมครับเออ มองเออ รักเออ
คำว่าลูกรักของคริสอะ
เออ
เรารู้สึกไงบ้าง
ลูกรักเหรอครับ
เออ
เออ
ขอบคุณ <laughs> ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแต่แต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ คือผมผมวันหนึ่งเราเป็นผู้ประกอบการเองด้วยครับ เราเราเปิดร้านอาหารเราเปิดธุรกิจอะไรเงี้ยครับ เราจะชอบมากๆเวลาพนักงานของเราตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าผมอาจจะเอามุมนั้นมาใช้เพราะเราเองก็เป็นพนักงานของเขาเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าแค่เราขนมาเราตั้งใจต่อไปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ
ไม่รู้สึกลำบากใจเลยที่แบบว่าเวลามองคนมองว่าเป็นลูกรักของบอยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะได้ ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้อะครับ แต่สุดท้ายทุกๆครั้งที่ผมมาทำงานน่ะ ผมให้ใจเกินร้อยทุกครั้งเลยอะครับ ผมพยายามทำให้เต็มที่ให้เกินความคาดหวัง เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในในภายภาคหน้าบ้าง ผมทำเต็มที่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็เชื่อว่าเขาอาจจะพอใจในตรงนั้นหรือเปล่าครับผม
อ่ะโอเค
โอเค
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
คุณว่าไม่เยอะเลย